สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK แนะนำรถเก๋งมือ 2 นะคะ ให้ท่านได้รับชมค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Honda City รถปี 2010 สีขาวนะคะ มีงานเก็บสีประมาณ 4-5 ชิ้นด้วยกันนะคะ เก๋ง 4 ประตูเลขไมล์ 180,000 โลโดยประมาณค่ะ เกียร์ธรรมดาสวยแบบเดิมๆนะคะ ชมห้องเครื่องก่อนนะคะ 1,500 ซีซี ตัว S ค่ะ สายประหยัดนะคะ ราคา 115,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของกันได้เลย เบาะหนังสภาพสวย กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อก โครงสร้างสวยมากๆค่ะ เครื่องช่วงล่างสมบูรณ์ ดอกยางยังเต็ม ระบบใช้งานได้ครบนะคะ พร้อมใช้ค่ะ เอกสารพร้อมโอน สนใจดูรถทดลองขับ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ